ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวโซเชียลแคมแล้วก็ Facebook นะ ก็คือวันนี้นะคะ ใครที่มีปัญหาเรื่องสายตานะ คือปกติแล้วเหมียวเองอ่ะเป็นคนสายตาปกตินะคะ แล้วทีนี้พอเราทำงานเกี่ยวกับหน้าคอม แล้วเล่นพวกโทรศัพท์มือถือตอบไลน์ตอบแชทลูกค้านะคะ ก็ทำให้เกิดกระบวนการเออสายตาเริ่มสั้นนะคะ แล้วก็ต้องใส่คอนแทคเลนส์นะคะ ซึ่งตัวเหมียวเองสั้นอยู่ที่ประมาณสองร้อยนะ ก็คือใส่คอนแทคเลนส์บางครั้งก็ใส่แว่นนะคะ จริงๆก็ไม่อยากใส่แว่นหรอกนะ แต่แบบบางทีก็ต้องใส่นะคะ แล้วก็เลยมีตัวนี้มาช่วยเรานะคะสำหรับใครที่เอ่อมีปัญหาเรื่องสายตา คนที่ใส่คอนแทคเลนส์หรือคนที่ใส่แว่นอยากบำรุงสายตา หรือสายตาล้าอ่อนเพลียจากการเล่นเกมเล่นแชทอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราทานตัวนี้ได้ค่ะ วันละ หนึ่งถึงสอง เม็ดนะคะ เพียงแค่หนึ่งกล่องอ่ะ คุณก็จะรู้สึกเลยว่า เอ้ย สายตาคุณชัดเจนขึ้น ดวงตาคุณโอเคขึ้นนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่ดัดฟันนะคะ เหมียวเขาบอกเลยว่ายาสีฟันตัวนี้นะคะของ แม็ก หรือ Dentus Part นั่นเองนะคะ ซึ่งเหมียวเองก็ใช้อยู่นะ ซึ่งใกล้หายอะเพราะว่าดัดฟันด้วยนะ แล้วขอบอกเลยว่าเรามีน้ำยาเออสเปรย์สเปรย์กลิ่นเออสเปรย์ฉีดพ่นลมหายใจใช่ป่ะ คือจะบอกว่าวันนี้ Max Internet จอบตอบโจทย์ให้กับเพื่อนๆนะคะสำหรับยุคนี้คือคู่นี้ขาดไม่ได้นะเว้ยแบบว่ายุคคือเด็กรุ่นใหม่อ่ะส่วนใหญ่จะดัดฟัน คู่นี้ก็ห้ามขาด เด็กรุ่นใหม่ หรือคนทำงานส่วนใหญ่จะต้องใช้สายตาเยอะ อันนี้ก็ห้ามนะคะเหมียวเปิดรับสมัครสมาชิกนะคะ วันนี้ซื้อสินค้าครบ สี่พัน บาทนะคะ สมัครสมาชิกฟรีพร้อมจะส่งฟรีนะคะ เพียงแค่ใช้บัตรประชาชน สมุดบัญชี แล้วก็สั่งสินค้าให้ครบ สี่พัน บาท ได้รับส่วนลดด้วยนะคะ ทันทีพร้อมกับประกันชีวิตด้วยนะคะ ตอนนี้ก็ขอตัวไปนอนก่อนนะ บ๊ายบาย